ศุกร์ศุกร์คือเลขหก
หก
หนึ่งกรกฎาคมเลขหนึ่ง
หนึ่งหกอ่ะหนึ่งหกอ่ะ เขียนเอาไว้ อ้าววันที่หนึ่งที่จะถึงเนี่ย
ได้
เราบอกหวยไปแล้วใช่ไหม
ยัง
ของของไอ้นี่ของหนังสือ
อันนี้ไงเปิดหนังสือบอกเขาแล้ว
บอกไปแล้ว
บอกไปแล้วแต่ก็จะรู้เฉพาะคนที่มี จี พี เอส หนึ่งพัน คน
ไอ้นี่ใช่ไหมแต่ถ้าใครสนใจอยากซื้อแล้วก็โทรไปที่ห้าศูนย์เก้าห้าห้าสี่หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ห้าเหลืออยู่ห้าสิบเล่ม
ครับ คุณแอด ครับ
เปิดไปหน้านี้เลย หน้าวันที่หนึ่งกรกฎาคม
มีเป็นแผงให้ มีเป็นแผงเป็นสีให้ เดี๋ยวขึ้นเป็นหน้าจอ
เดี๋ยวขึ้นหน้าจอ
เดี๋ยวขึ้นหน้าจอ เมื่อวานนี้ก็ วันพระ ทำบุญแล้วก็จุดธูป แต่จุดธูปเนี่ยธูปชุดนี้มาไม่ค่อยจะถูก
ไม่ค่อยอะไรนะ
ไม่ค่อยจะถูก
อ๋อเหรอ แล้วบอกทำไมอ่ะ ไม่ค่อยจะถูกก็จะไปบอก
เล่าให้ฟัง ธูปเยอะเกิน
กรกฎาเนี่ย
ครับ เจอหรือยัง ขวามือ
หืม
วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นี่นี่นี่
อ๋อนี่
นี่
นี่ครับหนึ่งมกรากรกฎานี่
อันอันนี้จะสอน สอนวิธีดูให้ให้เขาไปจับเอาเอง
อันนี้ อ๋อ
ที่เราพูดมาทั้งหมดจะอยู่ตรงคำว่าชี้โชคสิบสองราศีอันนี้จะดูดาวแห่งโชคเขาจรที่ เรื่องใดเรือนชะตาใดโชคลาภผลเขาไปเกาะอยู่ตรงไหน ชี้บอกอะไร
อันนี้อันนี้อันนี้ไอ้นี้สี่สอง
ส่วนส่วนอันนี้เนี่ย อันนี้ส่วนใหญ่ลูกศิษย์เขาจะรู้ เขาจะจับกันเองจะรู้เพราะว่าเขาจะใช้วิธีการจับยาม
อืม อืม
อย่างเช่นถ้ายามวงกลมวันอังคารเลขสามนั่นแหละอันนั้นคือยามอังคาร นั่นคือช่วงออมสิน ช่วงออมสินอังคารเกาะอะไรอยู่ติดอะไรอยู่ก็จะเขียนเป็นตัวเลขออกมา
อืม
บอกอะไร
ผมบอกผมผมบอกเอาผมทายเลยไหมงวดนี้ออกอะไรเอาป่ะ
แล้วก็ อ่าว่า ว่า
เอาป่ะล่ะ
เอา
ผมว่ามีสี่ห้า
มีสี่ห้า
อืม
บางคนเขาบอกมีแปด
ก็เรื่องของเขา
บางคนบอกศูนย์มา
ก็เรื่องของเขา
บางคนบอกหนึ่งมา
เรื่องของเขา
บางคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์มา
มีมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งนะ มีเลขหนึ่งนะ
ฮะ
เจ็ดเก้าหนึ่ง สี่ห้า
โอ้ เจ็ด
เดิมพันกันไหม
เจ็ดเก้าหนึ่งสี่ห้า
อืม
เห็นเห็นเขียนหนึ่งหกนั่นคือดาวที่องศาตรงกัน ดาวที่องศาตรงกันในวันที่หนึ่ง อ่าอันนั้นดาวองศาตรงกัน เอาหายไปไหนแล้ว โอ้อยู่นี่ มาแล้ว แล้วก็ที่เหลือคือดาวสัมพันธ์ดาวสัมพันธ์นี่ก็คือมาทุกงวด
อันไหนดาวสว่างคือเลขไหน
มันจะมีห้าสี่สองศูนย์สามสามเจ็ดแปดเก้า สี่เนี่ยธูปที่ผมจุดได้ก็ด้านตัวเลขเจ็ดเก้าแปด ตามวิถีดาวเสร็จแล้วก็จะไปจับช่วงรัฐบาลเนี่ย
อ่า
ถ้าเขาเรียกว่าดวงยามนะ
อืม
ยามกลางวันแปดยามจะอยู่ยามที่เจ็ด
อืม
ยามที่เจ็ดอาทิตย์ครองอาทิตย์ครองอาทิตย์ส่องอะไรเขาก็จะไปดูดาวอาทิตย์ว่าอาทิตย์ส่องอะไรอาทิตย์ส่องเก้าเจ็ด อาทิตย์ส่องเก้าเจ็ด อาทิตย์ส่อง อาทิตย์บอกว่าเบิ้ล ราชาโชค แล้วอาทิตย์ก็จะบอกว่า ช่วงเวลา <coughs> ช่วงเวลาที่ที่
หวยออก
หวยออก ก็ในราศีจักรจะอยู่ที่ตุล
อืม
เพราะฉะนั้นอาทิตย์เนี่ยคือดาวแห่งโชคของชาวลัคนาราศีตุล
อืม
อาทิตย์ชาวลัคนาราศีตุลบอกเขาอะมันจะมา เพราะอาทิตย์ คือดาวลาภะของตุลอยู่ที่สุภะ
อืม
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วฝั่งนี้เกาะอยู่ที่ปุตตะลูกศิษย์ลูกหาบริวาร
อืม
เพราะฉะนั้น ตุลที่เป็นครูบาอาจารย์เขาจะ
บอกมา
อาทิตย์
แต่ผมบอกแต่ผมบอกให้เลยนะ
อยู่ปุตตะ
ที่จะมานะ
แต่อาทิตย์เป็นปากเกษตรแปลว่าชิบหาย
<laughs> เอาเนี่ยผม
<laughs> นวางนวาง
ผมก็ ผมก็วัดดวงไปผม
อ่าอ่าอ่า
ก็บอกโชคลาภไป
อ่าว่าตัว
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด
แล้วก็ สี่ห้า
หนึ่งเก้าเจ็ด กับสี่ห้า ล่างสี่ห้า บนหนึ่งเก้าเจ็ด
ไม่ใช่ล่างหนึ่งเก้าเจ็ดดิ
ล่างหนึ่งเก้าเจ็ด เลขท้ายสองตัวออกหนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด ไอ้เหี้ยหากันทั้งเมือง
<laughs>
เอาสี่ห้ากับหนึ่งเก้าเจ็ดโอเคไหม
ข้างบนข้างบนก็คือสี่ห้า
ก็ลองดูมันแต่แต่ไม่แต่ว่าอันอันที่ผมมีอีกอันก็
รางวัลที่หนึ่งรัฐบาลไทยออกแล้ว เก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้า
อืม
ก็ลองดู
ครับ
เนาะมันจะออกวันไหน
ก็ออกวันที่หนึ่ง
ก็วันไหนวันนี้วันอะไร
วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า พรุ่งนี้สามสิบ
วันศุกร์
ก็จะออกประมาณวันศุกร์
วันศุกร์
ครับ ศุกร์ที่หนึ่งกรกฎาคม
อ่ะลองดู ลองดู ก็วันที่เจ็ดก็
โอ้ศุกร์ศุกร์คือเลขหก
หก
หนึ่งกรกฎาคมเลขหนึ่ง
หนึ่งหกอ่ะ
ดาวองศาหนึ่งกับหก
น่าสนใจเลย
เออหนึ่งหนึ่งกับหกเขาเขาองศาตรงกันแค่นั้นเองก็บอกให้รู้ว่าหนึ่งกับหกองศาตรงกัน
มันอาจจะมาก็ได้
เออตรงกันทั้งวัน
อืม
<laughs> อาจจะมาประเทศอื่น
แต่มาประเทศอื่น
แล้วแต่โชคนะบางทีมันอยู่กับมือเราก็ยังทำไมเอาไม่ได้
โอเค
เออ มันก็บุญวาสนาแต่ละคน
โอเค เรียบร้อย โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอาจารย์ชินวุฒิไปก่อนนะครับเพราะว่าเรามาหกเดือนก็มาแต่ว่าต่อไปเดี๋ยวจะเราจะชี้แจงไปอีกว่าเราจะมาวันไหนอีกนะครับ
โอ้ ครับ ไปซะแล้วเห็นกันอยู่หลัด
ครับ ไปซะแล้วยังอยู่แล้วล่ะโอเคครับพบกันใหม่กันเดี๋ยว จะบอกล่วงหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์ชินวุฒิลาไปก่อนสวัสดีครับ
ๆครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ เขียนเอาไว้